สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปบัญชีของกรุงไทยนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราเข้าไปแอปออนไลน์ของกรุงไทยอะค่ะ เราจะเห็นว่าหมายเลขของเราจะเป็นตัว XXX ใช่ไหมคะ เป็นตัวกากบาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าทำให้หมายเลขที่เป็นตัวกากบาทนะคะเขาเป็นหมายเลขเต็มของบัญชีเรานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็เข้ามาที่แอปของกรุงไทยกันก่อนนะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็มากดที่บัญชีของฉันนะคะ ตรงนี้ เขาก็จะให้เราใส่รหัสพิน 6 หลักตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆใส่รหัสพินเข้าไปนะคะ เมื่อเราใส่รหัสพินแล้วก็เข้าสู่ที่หน้าของแอปกรุงไทยแล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นบัญชีตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาจะขึ้นเลขบัญชีของเราค่ะไม่เต็ม เขาจะให้เห็นก็แค่4ตัวท้ายตรงนี้ใช่ไหมคะ วิธีการดูหมายเลขเต็มหรือว่าทำให้หมายเลขบัญชีเต็มเราปรากฏขึ้นมาก็ให้เพื่อนๆมาที่ตัวตั้งค่าด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองอะค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อาจจะเห็นบัญชีตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่แสดงหมายเลขบัญชีทั้งหมดอะค่ะ ก็เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้แบ็กออกไปนะคะ กลับมาที่หน้าโฮมเหมือนเดิมนะคะ มาที่หน้าโฮมเราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าหมายเลขบัญชีเราอะค่ะ เขาก็จะแสดงออกมาทั้งหมดให้เราเห็นนะคะ แค่นี้ค่ะก็จะเป็นการดูหมายเลขบัญชีของเรา หรือว่าให้หมายเลขบัญชีของเราโชว์ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับแอปพลิเคชันและมือถือต่างๆค่ะ สวัสดีค่ะ